ดูแม็กแกนี่
ก็ซื้อหลังคานี่มา
นะครับ เออนี่แกใส่ใส่ไว้เนี่ยเนี่ยครับก็จัดเต็มโซลาร์เซลล์เป็นไงพี่
ก็มีทั้งไฟ สี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ดี ซี
อ่าเนี่ยประมาณสามแสนแกบอกแกบอกแล้วว่างบประมาณสามแสนสวัสดีครับผมอ่าก็พี่แกงเนี่ยแล้วอ่าถ้าใครผ่านแถวลาดปะเค้าอะไรเนี่ยเวลารถเสียรถทรงรถเสียอะไรนี่มา
ไปเรื่อยเปื่อย สวัสดีครับ อ๋อได้ครับ
มาได้เลยนะเป็นพี่พี่พี่เด่นเรื่องอะไร
ครับครับ อ๋อทำพวกไม่ใช่ไดพวกเบรกคลัตช์ช่วงล่างพวกเนี้ยส่วนใหญ่
ไดนาโม โอ้นี่ช่วงล่างได้ด้วยอ่านี่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นรถญี่ปุ่นทำรถญี่ปุ่นเป็นหลักอืม
ส่วนมากจะเป็นรถญี่ปุ่นนี่เราพี่แก่งแกเอา Isuzu เอาศูนย์เลย
เก้าศูนย์เลย
อ่าแล้วดูแม็กแกนี่
ก็ซื้อหลังคานี่มา
นะครับ เออนี่แกใส่เอาไว้รุ่นเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันแต่ว่าตอนเนี้ยแค่เนี่ยครับของเล่นของเล่นที่แกใส่ใส่ไว้เนี่ยเนี่ยครับก็จัดเต็มโซลาร์เซลล์เป็นไงพี่
สองแผงครับสามร้อยหกสิบวัตต์สองแผงขนานกัน
โอ้โห โอ้โห ตายแล้วตายแล้วแล้วเปิดร้านอย่างนี้เนี่ยคงไม่ต้องบอกนะครับว่าใครทำให้นะครับโอ้โหพี่แล้วพี่แก๋งเริ่มจากอะไรพี่มีแรงบันดาลใจอะไรตอนแรก
ก็คือตอนแรกอยากได้รถตู้
ครับ
รถตู้เพียงแต่ว่าเออแฟนก็บอกว่าซื้อรถตู้มาแล้วคันนี้ทำไง สรุปว่า เอองั้นก็ทำลองทำคันนี้ด้วยกันก็เห็นมี camper เขาก็ทำกัน
อ่า
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อวัสดุพวกนี้วัสดุเบานะครับ
อ่าอ๋อ
พวกนี้เป็นวัสดุเบาเบามากเลย
เออเออเออเนี่ย
ที่ผูกไปข้างบนเนี่ยซื้อจากไทยวัสดุ
อืม อ๋อ นี่ครับ
แผ่นแผ่นหนึ่งยาวสองเมตรเก้าสิบเจ็ด
พวกพวกการบุ พวกการบุแล้วก็พวกฝ้าอะไรเนี่ยถ้าใครมีศิลปะเขาเรียกว่าคือมันมีแผ่นเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมาเยอะนะพี่แก่งนะ
อ่าเบาครับนี่มันเบา
อ่ามันคือเน้นเบาเน้นแบบเก็บเสียง
เน้นเบา
อ่าสามารถทนความร้อนได้สะท้อนความร้อน
จะหนัก อ่า
ได้บ้างอะไรเงี้ยอย่าไปคิดเยอะครับตอนนี้พอ
ใช้ใช้ใช้ความร้อนได้ ใครนอนอย่างเงี้ยไม่พอแล้วก็นอนได้อีกชุดหนึ่ง
อืม โอ้ยนี่มีทำแผ่นพับอันนี้มาอีก
ไอ้นี่ไอ้นี่คือแข็งแรงนะครับไม่ใช่ไม่แข็งแรง
เออนี่อย่าบอกว่าทำเองหมดอีกนะ
ทำเองตัวนี้
เอ้ยเดี๋ยวพี่
ไอ้นี่ modify ไว้เผื่อเผื่อสำรองไว้นอนกระโหลกแต่เคยเคยนอนแล้วล่ะ
เรา เรา อ๋อ อ่าอ่า
ข้างบนนี้เคยนอนแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็ใส่ของได้เยอะเลย
อ่า
กระโหลกบนนี้ใส่ของได้เยอะเลย
อ๋อนี่
นอนกับหมา
นี่แสดงว่านี่ลูกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ตัวนี้เพิ่งเสียไปตัวนี้ตายไป
เนี่ย อ๋อ เอาแล้วครับโอ้ยใส่ใจด้วยพี่
ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักเลย้
โอ
ซ่าด้วย
นี่ อ่า อ่า
นอนกับเขานี่ก็โอเค
อ่าอ่าอ่า
นี่
โอ้นี่ครับ
นี่เก็บนี่เลย
อืม หมายถึงว่าเอาเอาแบตจากบนบ้านครับ
เอาแบตจากบนบ้านโซลาร์เซลล์ก็หันไปนู่นจะเห็นโซลาร์เซลล์บนบ้าน
อืมอืม
สามสิบสี่แผงอยู่บนหลังคา
โอ้โหนู่นครับโอ้ยใครผ่านมาโซนแล้วมาเขามาปรึกษาก็ได้นะนู่นผม
<laughs> โซลาร์เซลล์ตอนนั้นมันมี
ไม่
แปดพัน บี ที ยู
อ่า
แปดพัน บี ที ยู ราคามันอยู่ประมาณ สองหมื่น
อ่า
สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นหนึ่ง
อ่า
จริงๆก็อยากจะได้หรอกตัวนั้นเพราะว่า
อ่า
บอกของยังไม่เข้า
ครับ
ตอนนั้นของยังไม่เข้าโอ้ตอนนี้เต็มเลยนะที่
อ่า
คุณมาโนดอะคุณมาโนดเอออุปกรณ์การเกษตรอยู่ที่สุพรรณบุรีโอ้โหเขาเยอะ
อ่า
โรงงานที่ใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยละใหญ่ใหญ่จริง
อื มอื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 ม อืม
คุณมาโน่ละพิมพ์เข้าไปเลย
อ่า
การเกษตรเนี่ยโอ้โหแอร์เขาดีๆหลายตัวมีหลายตัวเลย
ครับ อืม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 
มีหลายตัวเลย
อ๋อ
แล้วก็พอไปสักสิบยี่สิบนาทีเนี่ยจะลดลงเหลือเจ็ดแอมป์
อ่า
มันจะลดแอมป์จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่พูดถึงเปิดกลางคืนนะครับ
อ่าเปิดกลางคืนนะครับ
แต่กลางวันเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยลดเลยสิบแอมป์สิบเอ็ดแอมป์อยู่คงคงที่เลย
อืม กลางวันก็อย่างว่านะทุกทุกอย่างนะ
เออเพราะว่ามันมันทำงานหนัก
อ๋อ ครับ
กินเยอะกว่ากว่าพวก มันพูดถึงกินแอมป์แอมป์จากแบตเตอรี่เนี่ยกินเยอะใช้แอมป์แบตเตอรี่เยอะ
อ่า
แต่แอมป์ ดี ซี ก็อยู่ประมาณแอมป์ ดี เหมือนแอร์บ้านอะ เปิดใหม่ๆกินอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แอมป์
อืม
แอร์หมื่น หมื่นห้านะที่ใช้อยู่
อืม
ที่บ้านใช้อยู่ แล้วก็ก็มีพวก
อืม
อุปกรณ์จุกจิกไม่มีอะไรมากนอกจากว่า แล้วก็อาบน้ำข้างนอกเลยเวลาไปแคมปิ้งนะอาบน้ำข้างนอกมี
อืม ก็มีมีตัวมีทำไว้อีกอะเนาะพี่นะ
มีมีมีขาห้อยแขวนไว้เลยทำไว้เลย
อ่ามีตัวขามีอ่า อ่า
แล้วก็
พี่แกงก็เลยแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเล่นยี่สิบสี่โวลต์นะครับก็เล่นเป็นตัวใหม่ๆตอนนี้เพราะว่ามันเป็น ดี ซี ตรงมันก็สามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าขับเคลื่อนพลังนะครับไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์แปลงไฟอีก
ใช่ อืม เพราะไอ้ตัวนี้ก็ สั่งก็ทำมาเจ็ดพันกว่าบาทเจ็ดพันห้า
โอ้ เจ็ดพันห้าเหมือนกันเนาะ
คู่ละเจ็ดพันห้า
โอ้ยนี่ก็ถ้าไซส์ประมาณนี้เนี่ยอย่างวันนั้นผมซื้อที่ของ AliExpress หมื่นหนึ่งพี่แต่ว่าใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่ว่านั่นแหละอ๋อเดี๋ยวนี้สั่งทำได้อีกเนาะ
ใช่ สั่งทำได้
อ่าเดี๋ยวเขาให้ทุกคนเพื่อนๆลองฟังประสบการณ์พี่ๆเขาเนี่ยครับบางทีลองไปคุยกับ
สั่งสั่งพันด้ามีมีอยู่เขาอยู่
ร้านพวก ร้านเหล็กร้านอลูมิเนียมก่อน
อยู่ชัยนาทอยู่ชัยนาทคนทำอยู่ชัยนาท
ครับ อื
วัดขอบไปเลยเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะทำมาตามตามรูปเลยพวกนี้
ม อืม อ๋อนี่สอง เออ นี่ครับพัดลมแกติด ระบายอากาศนี่ นี่ด้านหน้า นี่ครับเออ เออดีไซน์แบบ one stop service จบในคันเดียวก็อย่างนี้ก็ดีนะครับ เออ นี่ครับแผง แผงโซลาร์เซลล์
เย็นเย็นพอได้อยู่พอได้อยู่แต่ว่า แอร์ตอนนี้ปรับไปที่เนี่ยมันลงมาถึงสิบห้าแล้วแต่ตัวนี้ยังยังอุณหภูมิอยู่นี้อยู่ อุณหภูมินี้สามสิบหกเลยตัวนี้อยู่นี้ร้อนเนี่ยบอกแล้วตัวนี้มันร้อนถ้าตัวนี้มันจะเย็น ตัวนี้มันจะเย็น
นี่พี่แกงบอกว่าไม่ค่อยเย็นผมว่าเย็นอยู่นะเนี่ยกลางวันเปิดแป๊บเดียวเนี่ยประมาณสักสิบห้านาทีเมื่อกี้
ไปได้ทุกหน้า
รู้เย็นเออ
happy คันนี้ happy
อ๋อนี่
จริงๆอ่ะทำเพื่อเขาสองตัวนี้เลยนะเนี่ย
เอาละครับผม
จริงๆเลยเขาบอกไปไหนก็ห้ามนอน
อ่านี่พี่แกงพาขึ้นมาดูอาณาจักร
<laughs>
อาณาจักรโซลาร์เซลล์ของแกครับนี่ โอ้โห มีใครให้มากกว่านี้ไหมไม่รู้นะครับนี่ โอ้โห มีมีบอกจะทำยื่นเอาไว้อีกโอ้โห เทคโนโลยีในอนาคตเราจะ ไม่มีแล้วครับไม่มีบ้านไหนที่จะไม่ใช้ครับต่อไปต้องใช้กันหมดละ อ๋ออ๋อบ้านนี่คือสี่แปด
คนจะใช้สี่สิบแปดโวลต์นะแต่บางคนก็ใช้ยี่สิบสี่เขาก็เขาก็รันของเขาได้แหละแต่เราเอา
อ่า อ๋อ อ่า
สี่สิบแปดโวลต์
สี่สิบแปดดีกว่าก็อ่า
การระบายใต้ท้องของมันนี่โอ้โหสุดยอด
อ๋อเออใช่นี่แหละอ่านี่ก็คือ
ระบายความร้อนของใต้แผงนี่มันคือส่วนใหญ่ไม่ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้ไงเขาเป็นไม่ใช่เป็นอาคารพาณิชย์
ครับ อ่า
ของเราทำโครงสร้างขึ้นมาก่อนจะปูเมทัลชีทนี่มันเอ้ยมันก็เสียเงินค่าให้เมทัลชีท
เออ อ๋อเออ
แล้วก็ข้อดีคือมันไม่รั่วอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ข้อเสียคือมันแผงที่เราต้องต้องยกแผงขึ้นสูงอีกนิดนึงให้ห่างจาก metal sheet หน่อยนึงเพื่อการระบายลมแต่ถ้าอย่างนี้มันจบกว่าอย่างนี้จบกว่าครับ
อ่า เออมันต้องมีเรื่อง อืมมีเรื่องโฟมของลมมีเรื่องการระบายอากาศอื
อ่าแผง <laughs> ยังมี
มโอ้โห
สองแผงแอบไว้นะ
อืม
ก็มีทั้งไฟ สี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี คุ้มทุนเนี่ย ผมไม่คิดเลยคิดว่าหนึ่ง ชั้นสามที่อยู่เนี่ยทุกวันนี้ไม่ร้อนไม่รั่ว
อ๋อ
ทนมาสิบสี่ปี
อ๋อ
ไปดูฝ้าได้เลยฝ้าเป็นดวงเป็นทะลุทะลุหมดแล้วก็ทำฝ้าใหม่ด้วยแต่ยังไม่ได้ทาสีฝ้าท่านเองทุกวันนี้จบปัญหานั้นร้อนไม่รั่วโอ้โห
อ๋อ เออเออ
happy เลยตอนนี้
เออผมตีอ่า
สามแสนนี่โครงอย่างเดียวนะก็ทำจ้างเขาแสนสองนะคือกันเนี่ยค่าทั้งหมดนี่แสนสองเขาบอกช่างบอกเอาแสนสองถึงยาวถึงหลังเลย
อ่า อืม
ผมบอกเอ๊ะถ้าเราทำโครงขึ้นมาแล้ว เราเราจะใช้ประโยชน์อะไรได้ถ้าเราไม่เอาไม่ได้ชีตปูก็ว่าเออโซลาร์เซลล์ก็อยากได้อยู่แล้ว
อ๋อ โอ
คือจ้ริงๆผมทำโซลาร์เซลล์มาสี่เกือบห้าปีแล้วสิบสองโวลต์
ครับ
ไฟบ้านที่ปากน้ำใช้เป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยเป็นที่จอดรถไง
อ่า อ่า
ไฟทั้งหมดใช้แสงสว่างสี่สิบกว่าดวงก็ใช้โซลาร์เซลล์
อืม
เก้าแผงแผงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์ก็โอเคก็จบทุกวันนี้ก็
อ่า อ่า
happy แต่ว่าแบตเตอรี่เป็นแบตน้ำอยู่แบตตะกั่วกรด
อืม อ่าอ่า
เพราะลิเธียมยังไม่ใส่เพราะว่าเพื่อนทำร้านแบตอยู่ไงแบตลูกไหนเสียแล้วก็เอาไปเปลี่ยน
อ่า
ซึ่งไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ตลอดตลอดชีพแบบพูดง่ายๆไม่เสียตังค์
อ่า ไอ้ผมให้
แล้วก็ไปเซตดูว่าแบตอันไหนดีก็ก็แลกเปลี่ยนเลยแค่นั้นเอง
อืม อืม